สวัสดีครับป้าพอดีแนนให้ผมมารับไปทานข้าวตอนเนี้ยแนนรออยู่ที่ร้านแล้วครับ
ดูแลรถดีเหมือนกันนะเรา
รถยนต์ของผมมีสภาพมั่นคงแข็งแรง
ดูแลรถดีก็เหมือนดูแลชีวิตตัวเองและคนที่เรารักกันดีด้วย แล้ว ต่อประกันหรือยังเนี่ย
พอดีเพิ่งเปลี่ยนมาใช้ประกัน 2+X จากบริษัทเอเชียประกันภัย
นั่นไงป้าบอกแนนไปแล้วว่าชั้นหนึ่งอ่ะคุ้มครองได้เยอะกว่าเกิดเฉี่ยวชนขึ้นมาจะทำไง เฮ้ยชนแล้วหนีนี่หว่าไอ้2บวก X อะไรเนี่ยช่วยเองได้ไหม
ไม่ต้องห่วงค่ะคุณพ่อประกัน2+X กับบริษัทเอเชียประกันภัยไม่เหมือนใคร ถูกชนแล้วหนีไม่มีคู่กรณีเราก็คุ้มครองให้ คุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถ รถชน รถหาย รถไฟไหม้ สูงสุด 100,000 บาทค่ะ
คุ้มครองได้แม้ไม่มีคู่กรณีเพียงแจ้งทันทีประกัน 2+X จากบริษัทเอเชียประกันภัยเริ่มต้นแค่ 7,200 บาท ซื้อได้เลย
ไอ้ประกันชั้น2บวก X จากเอเชียประกันภัยนี่มันยังไงนะป๋าอยากได้บ้าง ประกันชั้น2บวก X จากบริษัทเอเชียประกันภัยที่เธอว่าเนี่ยบ้านป้าคนเยอะใช้รถตู้มันจะ
ไม่ต้องห่วงครับแผ่น 2 เริ่มต้นแค่ 7,900 บาท มีแบบคุ้มครองรถตู้ส่วนบุคคลด้วย
รถป้าก็ใช้มานานแล้วนะมันจะมีปัญหา
ไม่ถามอายุและสภาพรถสักคำ
เกิดน้ำท่วมแผ่นดินไหวลูกเห็บลมพายุภัยก่อการร้ายแบบนี้จะคุ้มครองไหม
แผ่น 2 คุ้มครองให้หมดสูงสุด 150,000 บาท เฮ้อสงสัยปีชงอยู่ดีๆยังเกิดเรื่องได้แต่ไม่เป็นไรคุ้มครองได้แม้ไม่มีคู่กรณีเพียงแจ้งทันทีประกัน 2+X จากบริษัทเอเชียประกันภัย จะซื้อเลยไหมครับป้า
ซื้อแล้วเดี๋ยวป้าโทรเช็คก่อนว่าที่บ้านโดนรถชนมาเนี่ยเกิดจะปีชงอีกเหมือนกันปีนี้
ประกัน 2+X แจ้งทันที คุ้มครองแม้ชนแล้วหนีได้เลย